ระบบการคัดกรองผู้เดินทางที่กลับจากพิธีฮัจญ์ เป็นระบบการคัดกรองสำหรับผู้แสวงบุญที่เดินทางกลับจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นพิธีที่รวมผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจากทั่วโลก ประจำปี ปีละหนึ่งครั้ง จะมีคนไทยที่เข้าร่วมพิธีดังกล่าวประมาณปีละ หนึ่งหมื่น คน เนื่องจากประเทศซาอุดิอาระเบีย เคยเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคติดต่อทางเดินหายใจตะวันออกกลาง ที่เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกทั้งพิธีฮัจญ์ยังที่รวมคนนับล้านมารวมกัน ในสถานที่เดียวกัน ฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมในพิธีดังกล่าว นับเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะนำโรคติดต่อกลับเข้ามาได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการคัดกรองโรคดังกล่าวก่อนเข้าประเทศ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนหลักจะประกอบด้วย สอง ขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมการ และ สอง ขั้นตอนการคัดกรองด้วยโปรแกรม Hajj-Q-Alert ขั้นตอนการเตรียมการจะประกอบด้วย หนึ่ง เตรียมบุคลากร ซึ่งจะใช้ สอง คนต่อ หนึ่ง จุด ใช้สำหรับการซักประวัติและใช้สำหรับการบันทึกข้อมูล สอง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ประกอบด้วย หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สอง เครื่องอ่านบาร์โค้ด สาม เครื่องวัดอุณหภูมิแบบ Handheld และ สี่ ชุด พี พี อี สำหรับผู้ปฏิบัติงาน สาม เตรียมโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Hajj-Q-Alert สำหรับใช้ในการคัดกรอง พร้อมกับบรรจุรายชื่อของผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์จากกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ขั้นตอนการคัดกรองโรคด้วยโปรแกรม Hajj-Q-Alert ประกอบด้วย หนึ่ง Input สอง Process และ สาม Output การบันทึกข้อมูลจะเริ่มด้วยการค้นหารายชื่อและข้อมูลทั่วไป ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code จากบัตรแขวนคอของกรมการปกครอง หรือสแกน คิว อาร์ Code จากที่ติดไว้ในปกหลังของหนังสือเดินทาง หรือจากสมุดสุขภาพ หรือสามารถกรอกค้นหาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้โดยตรง การบันทึกข้อมูลจากการซักประวัติได้แก่ กรอกอุณหภูมิร่างกาย อาการและอาการแสดง และประวัติเสี่ยง เป็นต้น การประมวลผลเทียบเกณฑ์ พี ยู ไอ สามารถแสดงผลลัพธ์ได้แก่ แบบสอบสวนโรคซารี เพื่อใช้ในการสอบสวนโรค หรือตรวจหาเชื้อเพิ่มเติม สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานของแต่ละเที่ยวบินในแต่ละวัน และส่งออกข้อมูลเป็น Excel เพื่อใช้ประโยชน์ในงานอื่น ๆ ต่อไป